สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง YouTube PPP Channel ค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการพับพัดเล็กๆ เพื่อนำไปตกแต่งชิ้นงานเหรียญโปรยทานในรูปแบบต่างๆค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น กรรไกร และเทปใสค่ะ ในส่วนของริบบิ้นปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน หรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลย ในคลิปนี้นะคะปาจะใช้ริบบิ้นเป็นการผสมสีเพื่อจะได้สีที่สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะตัดอยู่ที่ความยาวแปดเซนติเมตร จำนวนสองเส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะมุมตรงทั้งสองฝั่งค่ะ เพื่อนๆจะใช้สีเดียวก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก เราไปเริ่มพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ปะขอเพิ่มเติม เพื่อนๆต้องการให้สีไหนนะคะ อยู่ด้านในแบบนี้ ให้นำสีนั้นจับไปอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะ เส้นที่หนึ่งทางด้านซ้าย เราก็นำเทปใสนะคะ ดึงเทปใสมาติดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ ติดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเทปใสแล้วก็กึ่งกลางเส้นริบบิ้นด้วย แบบนี้ค่ะ ต่อไปนำเส้นที่สองทางด้านขวามาเลย จากนั้นนะคะก็วางประกบให้ชิดกันมากที่สุด จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วกดบีบให้แน่น แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนของมุมที่ยังไม่ติดเทปใสนะคะ เราก็ดึงเทปใสแล้วก็ติดให้จนกว่าสุดความยาวของปลายเส้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งฝั่งทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดด้านปลายทั้งสองฝั่งให้เสมอกันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านให้ฝั่งที่ติดติดเทปใสตรงนี้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ให้ฝั่งที่เป็นสีด้านในอยู่ฝั่งซ้าย จากนั้นนะคะ พับปลายด้านบนตรงนี้พับเข้าหาตัวให้ได้ระยะสามมิล แล้วก็กดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปนะคะก็พับสลับขึ้น ให้มุมนะคะเสมอกัน และกดบีบให้แน่น แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็พับสลับลงให้ได้ระยะที่เท่ากัน แล้วก็ปาขอเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆในส่วนของการพับตรงนี้ในคลิปนะคะ แล้วก็พับอยู่ที่สามมิล แต่ว่าเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการพับได้ตามที่เราต้องการ จากนั้นก็พับสลับขึ้นและสลับลงแบบนี้นะคะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดความยาวของแนวเส้นค่ะ พับสลับขึ้นสลับลงวนไปเลยนะคะ พับแล้วก็กดบีบให้แน่นให้มุม แต่ละพับตรงนี้ เป็นมุมคมมองให้เห็นได้อย่างชัดเจนเพื่อความสวยงามของชิ้นงานของเราค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ จากนั้นนะคะที่เราบอกว่า เราต้องการสีไหนอยู่ด้านในนะคะ เราก็พับสีนั้นให้ชิดกัน แล้วก็ปล่อยฝั่งที่เราต้องการโชว์ออกแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็นำเทปใสนะคะ ตัดมาให้ได้ระยะประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะก็ติดเข้าไปที่ปลายด้านในตรงนี้ค่ะ ติดให้ได้ระยะ สาม มิลถึง สี่ มิล หรือว่าจะมากจะน้อยกว่านั้นกว่านั้นก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ที่เราต้องการค่ะ นะคะ พับหมุนวนไปให้แน่นเลยนะคะ กดบีบไว้เลย ไม่ให้ในส่วนของแนวเส้นดีดออก แบบนี้ค่ะ ค่ะนะคะ ตรงส่วนของ มุมนะคะ ถ้าตรงเนี้ยพับได้ระยะที่ไม่เสมอกัน แล้วก็ดูเหลื่อมล้ำกันจนเกินไป เพื่อนๆก็ตัดปลายออกให้เสมอกันได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ววิธีการพับพัดเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ